เครื่องยนต์ Golden Ball หนึ่งร้อยสี่สิบ New Part นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้ารับไปพร้อมกับเจ้าโครงนก เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่ง Max นะคะ ขอบคุณลูกค้าจาก บ้านแบกอำเภอเชียงยืนนะคะ มารับไปแล้วก็จัดท่อแล้วก็หม้อกรองแบบนี้เลยนะคะ เท่ๆเลยค่ะ สนใจอยากได้โครงตานกเครื่องยนต์ใหม่นะคะ Golden Bow นะคะ ก็ติดต่อได้ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อันนี้ก็ประกันหนึ่งปีนะคะสำหรับโครงแล้วก็เครื่องนะคะ มีประกันให้หนึ่งปี ลูกค้า สนใจอยากได้เครื่องยนต์ Golden Bow นะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งไปพับพร้อมกับ ท่อนะคะ ท่อแล้วก็มี ชุดกรองนะคะ ชุดกรองโอ้โห เสียงยังกับแบบ พร้อมที่จะลั่นทุ่งเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวท็อปเลยนะคะสำหรับชุดท่อแล้วก็ชุดหม้อกรองนะคะ ตัวนี้ โอเคดับแล้วค่ะ นี่ก็รอ ขึ้นนะคะ ตัวนี้รถยกมาแล้ว ยกกลับบ้านนะคะ
บ่เป็นหยังกะไทยอันช่องข่อย
ตัวนี้ก็เป็น เอ่อรถไถเดินตามนี้นะคะก็
รู้มันคือควันโหดเหรอวะเท่เหรอวะ
ก็จะเป็น เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่ง Max นะคะ บางคนห่อเรือราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย นะคะ โปรโมชั่นนะคะ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท รับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์ใหม่ก็เป็น Golden Bow หนึ่งสี่ศูนย์ New Part ก็รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้า เท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ
สุดจัด
นี่นะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นเอ่อสลับล้อก็เป็น ใบห้าวงสามสิบนะคะ ล้อเจ้านก หนึ่งสี่หนึ่งนี้จะมีใบห้าแล้วก็มีใบหกนะคะ
เดี๋ยวตีให้ข่อยฟังอีกจักดอกนะข่อยสิใช้
นี่นะคะ ก็ ขอบคุณลูกค้าบ้านแบกนะคะ
คู่เสี่ยวคู่
<laughs> อ่านะคะลูกค้านำรถมาใส่เองนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสนใจเซตนี้นะคะ เซตนี้เครื่องยนต์แล้วก็โครงตานก เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่ง Max บางคนห่อเรือนะคะ เซตนี้ราคาเพียง เจ็ดหมื่นสองพัน บาทโปรโมชั่นเลยนะคะ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์อ้าวขอฟังเสียงอีกรอบนึงค่ะ
มึงมึงขอทายนั่นนะอีก
อ่านี่ค่ะ
ช่องอีกจักช่องนะ
โอเคค่ะ อ่าลองลองฟังเสียงอีกรอบนึงนะคะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด ชุดท่อนี้ก็ขายในราคา สามพันสามร้อย บาทนะคะ ชุดท่อพร้อมติดตั้งเลยนะคะ ตัวนี้
ถ้าซื้อชุดท่อด้วย
โอเคค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด นะคะ ลูกค้าสนใจทักที่เพจร้านก็ได้หรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ ร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเลย
ลูกค้าทางบ้านแบก
อ่า
อำเภอเชียงยืนครับ